เจ็บเท้า เอ๊ะมันทำไมเจ็บเท้า รองเท้าก็ยี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเรื่อยมันก็เจ็บอักเสบขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย จน เออไปหาหมอที่จบแพทย์มาจากเมืองจีน ที่นครสวรรค์ เขาก็ใช้วิธีฝังเข็มแล้วก็ลม
ฝังเข็มนะคะ
ไอ้เอาไฟมาส่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่สี่เดือนมันก็แพงเนาะสี่เดือนก็หมดไปเป็นแสนกว่าบาทมหาลัยนเรศวร กว่าจะได้พบหมอเนาะเราก็ยืนเจ็บแข่งไปยืนแข่งกับคนไข้
ใช่
คนไข้ก็เยอะยากาบ้า มา มากินเดือนนึง แล้วหมอไม่นัดแล้วนะ
อืม
คิดว่าเราจะหายยาหมออายุรกรรมระบบประสาท สี่เดือน ก็หมดตังไปอีกเป็นแสน ก็ไม่หาย เดิมผมเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนปลดเกษียณมา ตอนนับถึงวันนี้ก็แปดปีแล้ว โทรให้น้องสาวมารับน้องสาวน้องเขยมารับไปโรงพยาบาลศิริราช ไปวันแรก ถามหมอเลยอยากหาย หมอครับ อีกนานไหมครับกว่าผมจะหาย โอ้ไม่นานแล้วสามเดือนก็หายแล้ว เก้าเดือน ไม่มีอะไรเจาะแต่เลือดเจาะแต่เลือดเจาะไปวันไหนก็เจาะเลือดเป็นร้อยๆหลอด
อืม
ไปวิจัยพบว่า มีโปรตีนบางชนิดในกระแสเลือดมากผิดปกติแพทย์ที่รักษานะ ครับ ส่งไปให้แพทย์ ผู้เชี่ยวชาญโรคเลือด เจาะไขกระดูก เอาไปสองรู ไปวินิจฉัยบอกโอ้เป็นกว่าจะรู้ผลเดือนกว่า บอกว่า มีไอ้ที่ว่ามีโปรตีนบางชนิดในกระแสเลือดนั่นน่ะ มันไม่ได้มากมันสวิงขึ้นสวิงลงอยู่แค่หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ไม่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคร้ายอะไรได้แล้วจะทำยังไง ก็ ย้ายโรงพยาบาลเลยหนีหมอไม่ได้บอกหมอหรอกไปสถาบันประสาทที่เกี่ยวกับ โรงพยาบาลที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง สถาบันประสาทก็ไปเอ็กซเรย์ไปนู่นนี่นั่นอะไร ก็ ไม่พบสาเหตุของการเกิดโรคก็ไม่ได้จ่ายยาให้อีก แต่บอกว่ามีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งอยู่ที่ โรงเรียนสอนแพทย์อย่างศิริราชรามาอะไรเงี้ย ก็ทำหนังสือให้ไปพบ ศิริแพทย์ไอ้ไอ้ศิริราช ก็ไปให้แพทย์สองคนดูอ่านดูปรึกษากันบอกว่าโอ้ไม่ต้องจำเป็นแล้วครับไม่ต้องใช้เครื่องนี้แล้ว แค่นี้ก็เราก็มีข้อมูลเพียงพอที่จะรักษา อ้าวแล้วผมอยู่เก้าเดือนแล้วนะไม่เห็นเป็นเอายาไปให้ดูด้วยนะยาจากสถาบันจากศิริราชไปให้สถาบันประสาทดูด้วย
อืม ค่ะ
สถาบันประสาทบอกว่า ไม่ไม่มียารักษาเลยมีแต่ยาแก้ปวด เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนั้นแย่มากเลยนะเม็ดทรายเล็กยังถูกไม่ได้เลย เจ็บปวด ผมเท้าผมน่ะเหนียวนึบ เหนียวเป็นตีนตุ๊กแกเลย เดินนี่ยังเหนียวนะ เดินพื้นปูนเนี่ยเหนียว แต่ถ้าพื้นหยาบๆอย่างเงี้ยไม่เหนียว อาบน้ำออกจากห้องน้ำมาเนี่ย มาเช็ดเท้าเนี่ย เท้าเหยียบผ้าเนี่ย ผ้าเนี่ยติดมาเลยนะ ติดเท้ามาเลยมันเหนียวอะ ทานข้าวบนเตียงนอน มาวันหนึ่งไปไม่ไหว ก็โทรศัพท์มาดู ติ๊กต็อก เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดิน เดินได้ ดีใจเดินใหญ่เลย เดินไปเดินมาเดินกลับเดินไปอายุสามสิบสองตอนนี้จะห้าสิบแล้ว ดีใจมากเดินได้เอารองเท้าส้นสูงมาเดิน หัดเดิน เอาโหเดินได้คล่อง วิ่ง วิ่งเนี่ยวิ่งเอ้า มีผู้ชายคนหนึ่งถาม ถามว่าเอาไปทำยังไงมาแล้วเขาก็บอกว่าไป ที่สวนมั่งมี โอมอโรคยาอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็แคปหน้าจอไว้เลย แล้วไปเปิด ในสิบสี่สี่คลิป เคส เขาก็ดีคนนั้นก็ดีอะไรก็ดี เอ๊ะ อยู่ไม่ได้แล้ว มาแล้วก็ดีขึ้น อันเนี้ยเนี่ย ชักไม่ค่อยแดงแล้ว ไอ้ที่แดงนะเมื่อก่อนมันแดงค้ำเลยนะ ที่เท้าเนี่ย เนี่ยนี่ไม่ค่อยแดงแล้วแดงเลือดเลยแดงแดงคล้ำอะแดงสีคล้ำคล้ำ เมื่อวานนี้ตอนทำใหม่ๆผมตอบอาจารย์ไปว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ใช่ครับ
พอมันคงชาอยู่บ้างอะไรอยู่บ้าง
อา อะฮะ
ใช่ ๆ มันจะไม่ใช่ว่าจะหาย
เออ พอเช้ามาเนี่ยเออหายไปได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง